สวัสดีครับ เพื่อนๆนักขายที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้พี่บ่าวหรือว่านายห้างคงเดชปัญญาทอง เรามาแชร์ประสบการณ์กัน ให้นักขายที่ได้ยินได้ฟังนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการขายสินค้า การขายผลิตภัณฑ์ต่างๆ เราขายแบรนด์ต่างๆ ให้กับหลายๆแบรนด์ตอนนี้นะครับ วันนี้พี่บ่าวจะมาเสนอเป็นแบรนด์ของตัวเอง เป็นแบรนด์ของพี่บ่าวเองนะครับ การขายขายอย่างไร ถึงจะประสบความสำเร็จเร็วทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จเร็ว ถ้าเราไม่มีเพื่อน ถ้าเราไม่มีวิธีการ บางคนก็ขายไปก็เหนื่อยไปท้อไป แต่ถ้าเรามีเพื่อนมีวิธีการขาย มีรายได้ที่ดี เราก็จะไม่ท้อเราก็จะไม่เหนื่อย ถูกต้องไหมครับ วันนี้เป็นโอกาสดีที่พี่บ่าวได้เป็นเจ้าของแบรนด์ได้เป็นนายห้าง อยากจะให้กับเพื่อนๆนักขายพี่ๆนักขาย น้องๆนักขาย อยากให้มีความสำเร็จเร็ว อยากให้มีธุรกิจที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ เป็นแบรนด์ที่ดีด้วยนะครับ เป็นสินค้าที่มีคุณภาพด้วย ตอบโจทย์ด้วย ตอนนี้เฮียคงเดชปัญญาทองกำลังขายดีทางสถานีวิทยุชุมชนต่างๆ ในเขตภาคอีสาน สินค้าเพิ่งออกมาใหม่ได้สามเดือนกำลังคนกำลังรู้จักแพร่หลายในตอนนี้นะครับบ่าวเสียงลอยเป็นนายห้างเป็นเจ้าของห้างร้านค้ากิจการห้างบักใหญ่อยู่อำเภอหนองหานจำหน่ายทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าเครื่องขยาย ตู้ลำโพงชุดโฮมเธียเตอร์เฟอร์นิเจอร์ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นที่หลับที่นอนเตียงนอน แต่ไม่สามารถส่งต่อให้กับเพื่อนๆนักขายได้ เพราะมันเป็นชิ้นใหญ่นะครับ อยู่มาวันหนึ่งบ่าวเสียงหลอยได้รู้จักคลอโรฟิลเข้มข้นชนิดหนึ่ง ต่อมาก็เลยมาพัฒนาเป็นแบรนด์ของตัวเอง ก็เลยใส่ชื่อว่าคอเลล่าวีกลาสแอนด์อันฟันฟราพลัสตรา เอ็น บี กำลังขายดิบขายดีอยู่ในขณะนี้ พี่บ่าวให้โบนัสสูงมาก แล้วก็ให้เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ สนจิตสนใจทักเข้ามา ทักเข้ามาทางตะกร้า หรือทักเข้ามาทางเฟซเฟซบุ๊กไลน์ของพี่บ่าวได้นะครับ ทุกท่านทุกคนเลย นักขายจะลืมตาอ้าปากได้ นักขายจะประสบความสำเร็จแน่นอน รับรองเราจะมีธุรกิจไปด้วยกัน แล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ นักขายจงฟัง ไม่ใช่ขายแล้วเหนื่อยอยู่ตลอด ขายเหนื่อยอยู่ตลอด ขาย เราก็ต้องมีประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุด ยิ่งขายยิ่งสำเร็จเร็วนะครับ เพราะพี่บ่าวเคยขายมาให้กับ บริษัทต่างๆหมดแล้ว มันสำเร็จช้ามาก วันนี้มีโอกาสดี ให้กับทุกท่านทุกคนที่เป็นนักขายลองติดตามพี่บ่าวไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อน ขอบคุณมากนะครับที่สนใจมาเป็นตัวแทนด้วยกันนะครับ มาเป็นตัวแทนด้วยกัน รับรองว่าคุณมีโบนัสได้ยอดสูงแน่นอนนะครับ ได้ยอดเยอะๆแน่นอน ได้โบนัสเยอะแน่นอน ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากมายเลย สวัสดีครับ